ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ครับก็จะมารีวิวเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ติด meta นะครับ เก่งมากๆครับอีกหนึ่งตัว ก็ถ้าใครอยากช่วยเหลือ donate นะครับ ก็สามารถ donate เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ช่องทางการ donate นะครับ ก็อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บัญชี wallet แล้วก็บัญชีธนาคารนะครับ ก็ช่วยเหลือค่าเน็ตกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill กันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็อัพอยู่ที่เลเวล 60 นะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ทำต่อนะ เพราะว่าไม่มีทองนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์นะครับ ก็จะเอาของตัวเก่านะครับ อย่างภูตพฤกษานะครับ มาไว้ในตัวปักเป้านะครับ ก็ถือว่าเก่งมากๆนะครับ รู้สึกว่าทั้งถึกทั้ง damage แรงนะครับ ก็จะมี2 skill นะครับ skill ใช้งานนะครับ ก็จะเป็น skill พิษนะครับ แล้วก็ skill ติดตัวนะครับ ก็ heal ตามคนอื่นนะครับ แล้วก็ ลด damage มีอะไรอีกครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ใช้งานกันก่อนนะครับ เนี่ย ก็ใช้ค่า stamina ครับ 30 หน่วย cooldown 5 turn นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ stamina น้อยนะครับ แล้วก็ skill ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ก็การโจมตีปกติรอบนี้นะครับ พร้อมกับพิษนะครับตำแหน่งเป้าหมายที่โจมตีจุดเริ่มต้นของรอบ และเมื่อสิ้นสุดรอบนะครับ ช่วงว่าง อันนี้ไม่แน่ใจครับ น่าจะเป็นการเดินนะครับ รู้สึกว่าเมื่อเดินนะครับ มันจะติดโล่นะครับ โล่แตกอ่ะ ทุก 30 หน่วย ก็ถ้าเดินครบทุก 30 หน่วยครับ จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ 0.5% นะครับ ก็ยิ่งเดินเยอะนะครับ <laughs> ก็ยิ่งเจ็บขึ้นนะครับ ตัว skill นะครับไม่สามารถล้างออกได้และไม่สนใจผลกระทบใดๆ และไม่สนใจผลของการโจมตีและการต้านทาน ก็อยู่เป็นเวลา2รอบนะครับ2 turn 2ระยะห่างของเป้าหมายที่โดน พิษนะครับ ที่จุดเริ่มต้นของรอบและเมื่อสิ้นสุดรอบนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ300หน่วยจากนั้นเป้าหมายจะได้รับสถานะอัมพาตนะครับ เนี่ยโคตรดีเลยครับ เมื่อสิ้นสุดรอบนะครับ ความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ 35% แล้วก็ damage ที่เกิดขึ้นนะครับ ลดลงอีก 35% นะครับ ก็คือ เหมือนทำให้เราอ่ะ ตีแรงขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นด้วยนะครับ ภายในตัว แล้วก็ค่า max พลังงานนะครับ ก็เหลือ 50% นะครับ คือเหลือ 50 หน่วยนะครับ max พลังงานนะ ก็อยู่เป็นเวลา2 turn นะครับ ไม่สามารถล้างได้แล้วก็ไม่สามารถซ้อนทับกันได้ด้วยครับ 3 เป้าหมายที่โดนพิษนะครับ ไม่สามารถกระตุ้นการโจมตีก็คือ skill passive นะครับ จะไม่มีผลนะครับ ก็อย่างเช่นตัว พวกเบอร์ลูน่า เกนบุอะไรประมาณนี้ครับ ก็ ปกติจะบล็อก 35% นะครับ 35 damage ขอไปด้วย 35% ของเลือดนะครับ ก็ จะไม่มีผลนะครับ หรือเบอร์ลูน่านะครับที่ตี 3 ครั้งนะครับ จะได้รับโล่ครับ ก็ไม่มีผลเช่นกันนะครับ 4 ครับ ก็ได้รับ เข็มฉีดยานะครับ ก็ตัวเข็มฉีดยานะครับ ต้านทานเอฟเฟกต์นะครับ 90% นะครับ เป็นเวลา 2 รอบนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ ตัว เข็มฉีดยานะครับ ก็คือภูมิคุ้มกันนั่นแหละครับ ก็มาต่อที่ skill ติดตัวกันบ้างนะครับ ก็เมื่อเริ่ม turn นะครับ จะได้รับบ้าระห่ำนะครับ ลด 15% ของ damage แรกนะครับ ของรอบปัจจุบันนะครับ ไม่สามารถลบล้างได้ นะครับ ถือว่าดีมากครับ เมื่อผู้เล่นนะครับ ทำการ heal เลือดนะครับ ไม่ว่าจะ heal ด้วย รูปแบบใดๆก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น item ค่าได้ของดาบ การฆ่าของดาบนะครับ หรือ healing ต่อ turn นะครับ ก็เราจะได้รับ การฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับ 20% ของการ heal รอบนั้นครับ อย่างเช่นเขา heal 10,000เราได้มา 2,000 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับ level skill นะครับ ทั้ง2 skill เลย ตามอัตราส่วนการฟื้นฟูไม่ได้ 20% ตามอัตราส่วน การฟื้นฟูไม่ได้ เนื่องจากการฟื้นฟูเอฟเฟกต์นี้จะ trigger effect ก็ใครนะครับ ใคร heal ตัวนี้ก็ได้รับการ heal ทุก turn เลยครับ ที่มีการ heal นะครับ ก็คือดีมากนะครับ ในตอนเริ่ม turn ของแต่ละรอบนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตที่เสียไปจากรอบที่แล้ว เป็นรอบนี้ 0.4 เท่าของความเสียหาย ของธาตุนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ยังอยู่ 1 รอบนะครับ คือดีมากครับ skill อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูเลยนะครับ ก็วิธีการ combo นะครับ ก็ต้องปาเจ้าปักเป้าไปก่อนนะครับ ก็แนะนำว่าปา turn 2 turn 3นะครับปา turn 2นะครับ แล้วก็ turn 3ก็ พาวไม่พาวก็ กด ปืนแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ ก็ item เซตนี้เลยนะครับ หรืออาจจะเป็นลด rate ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ส่วน rune นะผมก็จะใช้เป็น rune ดาบนะครับ ก็อาวุธตามนี้เลยนะครับ ไม่รู้จะเจอคนไหมนะ แต่เก่งจริงๆครับ ก็คือเราปาใส่เขาอะเราก็ถึก เขาได้รับ damage แรงขึ้นนะครับ ก็อารมณ์คล้ายๆกับ เสานะครับ เสาโทเทมอะ เล่นกับเสาโทเทมก็โอเคอยู่นะครับ ถ้า skill ติดดีๆนะครับ เวลาพาวมันก็แรงขึ้นนะครับ แต่เสามัน damage ไม่ค่อยแรงนะครับ มันสู้ดาบไม่ได้ ไม่รู้จะเจอคนไหม แต่ว่า ถ้าไม่เจอคนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนัดเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ ไหนเอ่ย ก็เป็นบอทนะครับ เนี่ยเอฟเฟกต์โคตรสวยเลยนะ เป็นฟองสบู่นะครับ ใส่ตัวเรานะครับ แล้วก็เนี่ย ที่ศัตรูนะครับ ก็จะติดพิษนะครับ เนี่ย เห็นไหม เมื่อกี้รอบละ 30,000 กว่าๆนะครับ เดี๋ยวดูรอบนี้ครับ เห็นไหมจาก 30,000 เป็น 40,000 เลยนะครับ แรงเยอะ แรงขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็แรงมากๆด้วยครับ นี่ขนาด skill แค่เวล2นะครับ ก็ถ้า skill เวล max ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเก่งพอตัวเลยนะครับ เก่งมากๆครับ ก็พอสูสีกับหนูได้ครับ ก็อย่างที่ผมลงคลิป คอลอสเซียมไปเห็นไหมครับ ผมตก V11 สบายเลยนะครับ ก็ หิวมากครับรอบนั้นน่ะ จริงๆผมไม่คิดว่าจะติดแล้วอ่ะในคอลอสเซียมอ่ะ ไป 2-3 รอบแล้วอยู่ดีก็ติดเฉยอ่ะ เดี๋ยวเราดูครับว่ามีคนไหมถ้าไม่มีคนก็น่าจะไปกดแม็กกับเพื่อนเล่นให้ดูก่อนนะครับ คือมันแก้กินบูได้ดีมากครับ ไม่ต้องใช้ไอเทมจู่โจมเลย เชิญเพื่อนมาก่อนนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เซต item อ่ะ ประมาณนี้ครับกับการลง rank นะครับ ก็ตรงนี้อาจจะใช้เป็น ชำระล้างก็ได้นะครับ ไม่รู้เขาจะมาไหม ถ้าไม่มาเราก็น่าจะไปลง rank นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า rank จะมีคนไหม โอ้โห เดี๋ยวเราไปตั้งค่าท้องถิ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดึงเพื่อนใหม่ เอา อะไรอ่ะ โอเคครับ ดึงได้ละ บอกเขาด้วยว่าเราทำคลิปนะครับ เรามาแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เรท2นะครับ ต่อให้กดบาเรียนะครับ ก็ไม่มีผลเลยนะครับ ถ้าติด skill ของปักเป้าแล้วนะครับ ติด skill พิษนะครับ ถือว่าดีมากครับ ผมก็ชอบนะครับ ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะ ดีขนาดนี้ครับ แต่พอเล่นไปเล่นมาครับ จับเทคนิค จับแนวทางในการเล่นได้นะครับ ก็ถือว่าเก่งนะครับ ก็ไม่แนะนำว่าให้ใช้ skill พร้อมกับการพาวนะครับ อันนี้ไม่ดีเลยนะครับ เราต้อง ใช้ skill ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย อัดที่หลังนะครับ ก็อยู่2รอบนะครับ2 turn นะ ถือว่าดีนะครับ เราน่าจะได้ turn ก่อนนะ หรือเปล่าเอ่ย โอเคครับ เราก่อนนะครับ เนี่ย กดเลทด้วยก็ยิ่งดีนะครับ เติมเลือดหน่อย เห็นไหมเมื่อเขาเดินนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะติด โล่แตก2 stack นะครับน่าจะ 0.8% เหรอก็ไม่แน่ใจครับเห็นไหมเขาฮิวเราก็ได้ฮิวด้วยครับ เนี่ยครับข้อดีของปักเป้านะครับ โอ้โห เนี่ยครับเดี๋ยวเขายิ่งเดินนะครับ ไม่รู้ว่า เดินกับระยะห่างนะครับเห็นไหม ก็ ติดไอ้นั่นเห็นไหม โล่ เนี่ยเดี๋ยวเราพาให้ดูเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าพาว2ชาร์จได้ไหมนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะไม่ได้ครับผมขอพาวขนาดนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าลมมันแรงเนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะแรงขนาดไหนอ่ะ คิดดูครับ skill เกนบุไม่ติด skill ของลูน่าก็ไม่ติดนะครับ โคตรดีเลยนะครับโอ้โห ดีกว่าไอเทมจู่โจมเยอะเลยครับไอเทมจู่โจมมันก็มีโอกาส bug เหมือนกันนะครับบางครั้งมันก็ skill passive ก็ติดปกตินะครับแต่นี้มันไม่ติดเลยอ่ะ ที่ใช้มานะครับคือไม่ติดเลย เดี๋ยวเราไปลง rank ดีกว่านะครับแน่นอนเลย ไปเรียบร้อยครับ ก็ขอขอบคุณเขาด้วยครับเนี่ยหนวด ชื่ออะไรแล้วจำชื่อเฟซไม่ได้อะ กู๊ดเฟรมกู๊ดเฟรมนี่แหละ รู้จักกันนานแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับกับ ไอเทมในการลง rank เนี่ยครับ คือถ้าเรากดแล้วอ่ะเขาพาวเรานะครับ พาวไม่ค่อยเข้านะครับ ไม่แน่ใจว่าเจอคนไหมในแรงอ่ะมันก็ดึกมากแล้วนะครับ แล้วก็เป็นวันอาทิตย์ด้วย เดี๋ยวถ้าไม่เจอคนก็ขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่า วันอาทิตย์ด้วย แล้วก็ดึกแล้วด้วยตอนนี้ คลิปน่าจะได้ลงพรุ่งนี้นะครับต้องขออภัยจริงๆครับ ก็ กะว่าจะลงวันนี้ตอนเช้าครับสรุปได้ลงพรุ่งนี้นะครับ ก็ ทำคลิปเสร็จอะไรก็อัพคลิปเลยนะครับแล้วก็ลงเลย ก็น่าจะมาตั้งค่ารายละเอียดคลิปก็น่าจะพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ถ้าตื่นเช้านะ อยากได้ skill อีกสัก2เลเวลอ่ะก็ ทั้งติดตัวแล้วก็ skill ใช้งานนะครับก็อยากได้เพิ่มมาอย่างละอีก1เลเวลนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีครับตอนนี้ผมก็ปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็เจ้าตัวพูดปรึกษานะครับก็ประมาณอีก100กว่าๆนะครับจะ500,000แล้วอ่ะรูนดันนะครับ แต่ถ้าใส่รูนมั่วๆนะครับมันจะถึง500,000นะครับแต่ ไม่เอาครับ เราไม่ได้เน้นพลังนะครับเราเน้น ความถึกที่แท้จริงนะครับ damage ที่แท้จริงครับไม่ใช่ว่าพลังปลอมๆครับ โอ้โหอีกรอบนะครับไม่มีคนก็น่าจะไปละ ไม่ไหวอะ หาคนยากนะครับ คือถ้าใครได้ครับถือว่าโชคดีนะครับผู้เล่นใหม่อ่ะ หรือผู้เล่นเก่านะใครได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่เป็นทางเลือกณตอนนี้นะครับที่ติด meta ก็ผมคิดว่าตัวที่เป็น meta ครับ3ตัวครับ1ตัวสายฟรีครับอย่างพูดปรึกษานะครับ2ตัวเติมอย่างหนูนะครับแล้วก็ตัวที่3ครับก็ตัว ปลาเนี่ยครับปลาปักเป้าเนี่ยครับ3ตัวนี้ตอนนี้ถือว่าโกงมากนะครับ โอ้เขาทักมาแล้วว่ะ เดี๋ยวเราเชิญเขามาเล่นนะครับสักอีกหนึ่งรอบนะครับเขาอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเขา ปรับเปลี่ยนอาวุธกับสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ ขอไปด้วยครับแท่ง ไม้เนี่ยครับ รอสักครู่ เขาอยากรู้นะครับว่าดีไหมนะครับ ก็เดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะไปทำ quest กิลต่อนะครับ ใครก่อน โอเคเราก่อนนะครับเนี่ยเรากดแบบนี้ไปเลยนะครับ โอ้โหโดนนัดเดียวนะครับ ไม่เป็นไร ก็ขอให้แค่โดนพอนะครับ เดี๋ยวเขาได้ยังไงดูกันครับ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยไม่ติดล็อกขาเลยไหม คือโอกาสติดล็อกขาน้อยมากนะ เพราะว่ามันมีภูมิคุ้มกันนะครับ เนี่ย แล้วเขาทำไงต่อ โอเคครับ โอ้ลมแย่มากครับ -5 ด้วย ไม่รู้จะโดนไหมครับ โอ้โห ไม่โดน นิดเดียวนะครับ ลมก็แรงเกินนะครับ เนี่ยเห็นไหม เขาขยับมาไกลนะครับเนี่ย ติดโล่แตกด้วยนะครับ เนี่ยเรายังถึกอยู่อ่ะ คิดดู หมดละ เห็นไหมเนี่ย ที่กรอแตกอ่ะ เห็นไหม โอ้โห สะท้อนด้วย เดี๋ยวรอพิษมาใหม่นะครับ เสียดายมากครับเมื่อกี้ก็คือแบบ โอ้โห ลมแรงน่าจะพาแบบปกตินะครับ ไม่ต้องใช้โหมดชัดยิงนะครับ บางทีผมก็ไม่แม่นแบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่าแม่นทุกรอบนะ บางครั้งก็ไม่แม่นเหมือนกันนะครับ เอาจริงๆ คือเขาบินมาใกล้เกินนะครับ โอ้จริงๆน่าจะแรงกว่านั้นอีกนิดนะครับเมื่อกี้โดนละ ลดกดไปก่อนครับ เขามีฮิวไหม เนี่ยเขาเติมเราก็ได้นะครับ คือโคตรดีเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับรอบนี้เดี๋ยวผมพาปกตินะครับ ไม่เอาแบบ2ชาร์จละ ได้อยู่อ่ะ โอเคครับก็1ชาร์จพอนะครับถ้าตรงนี้ก็2นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเห็นไหมไม่ติด skill ของโล่แล้วก็ของเกนบุเลยนะครับ แล้วก็รับ damage แรงขึ้นด้วยครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ว่าจะลงแรงสักหน่อยครับแต่ก็ไม่ไหวหาคนไม่เจอ